สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตรถอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ใครท่านใดที่หา4ประตู ออโต้ นะครับ ขับ 2 ขับในเมืองนะครับ ขับได้ทั้ง ชุมชนหมู่บ้าน ต่างจังหวัดท่องเที่ยวไปได้หมดเลยครับ 4 ประตูราคาไม่แรงนะครับ ท่านใดหาตัวต่ำอยู่นะครับ 4 ประตูตัวต่ำนะครับ เกียร์ออโต้รุ่นนี้จะเป็นรุ่นตัว G นะครับ ได้แอร์แบ็กนะครับ คู่หน้าเลยแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ได้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้านะครับ คันนี้ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ต้องการเกียร์ออโต้เบื่อในเรื่องของการต้องใส่เข้าเกียร์เข้าคลัตช์นะครับ ต้องการเน้นความสะดวกความสบาย วันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอคันนี้นะครับ รุ่นคันนี้ครับเป็น Toyota Hilux Vigo เครื่อง 3.0 D4D นะครับ รุ่นนี้เป็นตัว VN Turbo แล้วนะครับ เป็นตัว VN Turbo แล้วนะครับ ขับจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับ นี่ ครับ นี่คือสภาพรอบคันตัวรถครับ สภาพรถได้เดิมหน้าหลังไม่เคยชนนะครับ สีสันสวยเลยนะครับ รถภายนอกไม่ต้องไปเก็บสีรายละเอียดใด ๆนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟปกติ หรือว่าไฟในเรื่องของตัดหมอกเนี่ยใช้งานได้ปกติเลย รถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เราตรวจสภาพรถให้เรียบร้อย รถไม่มีปัญหาโอนได้แน่นอนนะครับ โอนขอนแก่นวันเดียวเสร็จ ต่างจังหวัดใช้เวลา 3 วันเสร็จนะครับ คันนี้เล่มเอกสารครบ กุญแจ 2 ดอกครบนะครับ แล้วก็กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับ นี่ นะครับ วีโก้4ประตูปี 2010 ราคาค่าตัวนะครับ ราคาค่าตัวคันนี้ นะครับ ผมขอปรับราคาครับ จาก 289,000 บาท ตอนนี้เหลือเพียง 269,000 บาทครับนะครับ ใครหารถ ที่จะออกปีใหม่นะครับ ต้องการรถสักคันนะครับ จะปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ปรับราคาให้จุกๆครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 นะครับ ใครขับไปต่างจังหวัดหรือขับไปเที่ยวเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับ หรือใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ได้หมดนะครับ ได้เกียร์ออโต้เน้นความสบาย ราคา 269,000 บาท ท่านใดซื้อเงินสดจัดไฟแนนซ์ได้ทั้ง 2 กรณีเลยนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายเซ็นเอกสารนะครับ จัดไฟแนนซ์ค่าใช้จ่ายไม่มีสักบาทเลย มีแค่ถ้าอยากดาวน์รถก็ใช้เงินดาวน์ก็ได้นะครับ ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ซื้อเงินสดนะครับ มีส่วนลดให้แน่นอนนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับ ราคา 269,000 บาทนะครับ นะครับ นี่สวยๆนะครับล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นแม็กของตัวสมาร์ทนะครับดิสเบรกคู่หน้าหลังก็จะเป็นดัมนะครับยางเป็นยางมิชลินนะครับยางเป็นยางมิชลินนะครับยางปี 2020 นะครับ ยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 33 นะครับสภาพดอกยางยังเต็มนะครับใช้งานได้อีกประมาณ 2-3 ปีนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของท่านนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่คือยางมิชลินทั้ง4เส้นล้อแม็กเดิมนะครับ นี่นะครับสีสันรถสวยสีภายนอกไม่ต้องไปเก็บอะไรเลยนะครับรถหน้าหลังเดิมไม่เคยชนนะครับ นี่นะครับ หมายเลขเชสซีนะครับตัวนี้ลูกค้าคนก่อนแกหุ้มมานะครับหุ้มไว้เรื่องของเวลาโคลนไปติดพวกเชสซีเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นสนิมนะครับก็คือกันไว้นะครับให้ทั้ง4ตัวเลยนะครับ หมายเลขเชสซีสภาพสวยนะครับก็จะดูง่ายๆนะครับหมายเลขเชสซีนะครับเห็นชัดเจนไม่ผุรถอยู่น้ำจืดนะครับรถไม่อยู่น้ำเค็มแม็กไลเนอร์นะครับอันนี้คือผมซื้อมาใหม่เดิมๆมันจะโล่งนะครับได้เห็นคลิปก่อนเนี่ย ตัวพื้นฐานของตัวถังรถเนี่ยสภาพสวยมากนะครับไม่มีผุเลยนะครับแม็กไลเนอร์ซื้อมาใหม่ให้ประมาณ ผมซื้อมาประมาณ 4,300 บาทนะครับจัดของใหม่ให้เลยนะครับตัวตรงนี้ราวจับนะครับที่ดึงตรงนี้นะครับก็ของใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับนี่สภาพสวยนะครับ เสาคานซ้ายขวานะครับพวกนี้เม็ดอาร์คเห็นอยู่ครบเลยร่องรอยคมเดิมเห็นชัดเจนนะครับ ตัว L ฝั่งทางซ้ายของตัวรถนะครับ ตัว R ฝั่งทางขวาของตัวรถนะครับ สภาพรถดูดีนะครับตัว AR เห็นชัดเจนนะครับ เขาโครงยังเป็นเขาโครงเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ เรื่องแม็กไลเนอร์เรื่องท้ายเป็นประมาณนี้นะครับกันชนนะครับเซ็นเซอร์ parking นะครับได้รอบเลยนะครับ กันชนท้ายนะครับตัวนี้เป็นตัวต่ำนะครับตรงนี้จะมีตำหนิหน่อยนะครับบริเวณนี้มีตำหนินะครับ นี่นะครับแต่ระบบไฟใช้งานได้ปกติไฟไม่มีแตกไม่มีชำรุดใดๆใช้งานได้ทุกตัวนะครับ เชื้อเพลิงดีเซลฝาถังน้ำมันอยู่ทางซ้ายนะครับตามรถญี่ปุ่นเลยนะครับสีสันรถสวยรถติดฟิล์มให้เรียบร้อยผมต้องบอกก่อนว่าผมติดฟิล์มให้ทั้ง4บานเลยนะครับ4บานรวมถึงบานหน้าด้วยนะครับทุกบานเลยติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คิ้วกันสากก็จะติดมาให้ครบนะครับ นะครับประตูบานนะครับตัวจับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับในรุ่นตัว G นะครับก็จะได้ดูหรูหราหน่อยนะครับ Hilux 3.0 D4D นะครับกระจกนะครับนี่นะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับนี่คือรอบคันตัวรถเป็นประมาณนี้สีสันรถสวยครับนะครับเป็นตัวมีจมูกเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ภาษีหมด 67 มกรานะครับ ภาษีหมด 67 มกรานะครับรถติดฟิล์มให้รายละเอียดครบเสร็จสรรพนะครับยางไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่ดีผมก็เปลี่ยนให้นะครับ แต่ก่อนมันไม่มีเลยนะครับ ก็เปลี่ยนให้แต่ก่อนมันสึกนะครับ มันไม่ค่อยสวยก็ทำให้มันดูดีสีเดาสี ดำด้านนะครับ ให้มันกลมกลืนกับตัวรถนะครับ ก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ มีการเสริมเซ็นเซอร์มาด้วยนะครับ ทะเบียนสวยครับ 216 ครับ นะครับ นี่คือรอบคันตัวรถเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมารับชมภายในตัวรถกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาดูที่ฝั่งคนขับกันก่อนครับ เปิดมาฝั่งทางคนขับครับนะครับ นี่คือมุมมองฝั่งทางคนขับ แผงประตูสวยนะครับ ตามขอบเส้นสายตรงจุดนี้นะครับ เดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะสไลด์ภาพให้ดูนะครับ บนลงล่างเลยนะครับ เม็ดอาร์คลูกค้าก็จะเห็น 2 จุดตรงนี้ชัดเจนนะครับ นี่คือความเดิมของตัวรถนะครับ อยู่ครบนะครับ ในเรื่องของออปชั่นครับลูกค้าได้อะไรบ้างนะครับ กระจกไฟฟ้าทุกบานเลยทั้ง 4 บานได้กระจกไฟฟ้าได้ออโต้คนขับ ตรงนี้กระจกเป็นตัวนี้เป็น central lock นะครับ เป็นตัวล็อกประตูทุกบานเลยนะครับ ในเรื่องของกระจกมองข้างปรับตรงไหนนะครับ กระจกมองข้างอยู่ตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับให้เรือนไมล์สว่างขึ้นนะครับ ตรงนี้เคยติด Carryboy มาก่อน แต่ก็ถอดออกแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ถ้าเกิดอยากติดอะไรเพิ่มเติมท่านก็ต่อสายนะครับรื้อออกมาแล้วก็ต่อสายได้เลยนะครับ คือแกทำให้พร้อมนะครับ ก็แต่ก่อนตอนนี้ก็ปัจจุบันเอา Carryboy ออกนะครับ แจ้งรถเล่มเรียบร้อยนะครับ ไม่มี Carryboy นะครับ รถตอนนี้ก็โอนได้ตามปกติเลยนะครับ ทางเราจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณซุ้มชายล่างสภาพสวยไม่มีแตกหักชำรุดใดๆนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ถัดมานะครับผมอยากให้ดูที่คอนโซลหน้านะครับ คอนโซลหน้าสภาพสวยนะครับ คอนโซลไม่มีแตกร้าวเลยนะครับ คอนโซลดูดีนะครับ มีริ้วรอยการใช้งานนะครับ มีริ้วรอยการใช้งานนะครับ นี่ นะครับ ในเรื่องของ Airbag นะครับมีมาให้นะครับชั้นวางขวดน้ำแก้วน้ำได้ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารสองฝั่งมีให้เหมือนกันนะครับ หน้าจอทัชสกรีนสามารถบลูทูธได้เล่น FM ได้เล่น AM ได้เล่น CD ได้นะครับ ก็ อเนกประสงค์ครบหมดเลยนะครับ นี่ครับแอร์ปรับยกตรงนี้นะครับเป็นแบบ manual เข้าใจง่าย ๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไล่ฝ้านะครับ ที่เสียบ power outlet ให้นะครับ ตัวนี้อยู่ครบเลยอุปกรณ์ต่างๆนะครับ power outlet 2 จุด ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารครบหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนะครับ วางลูกอมวางเหรียญวางอะไรได้หมดเลยกุญแจนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ นะครับมีวางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับตรงนี้เกียร์ออโต้นะครับสภาพสวยไม่มีชำรุดเลยนะครับเกียร์ run ปกติเลยทดลองมาลองขับได้นะครับมาลองสักประมาณ 3-4 โลได้นะครับลองขับทางไกลดูว่าท่านชอบหรือเปล่านะครับ ร้านเราให้ลองทุกคันนะครับร้านเราไม่มีห้ามว่าไม่ให้ลองขับนะครับให้ลองก่อนซื้อได้นะครับลองขับนะครับขับถนนเรียบปกตินี่แหละครับถ้าเป็นขับเคลื่อน4ล้อผมก็จะพาไปลุยออฟโรดหน่อยอันนี้พาไปลองได้นะครับโอเคเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเรื่องคอนโซลหน้าเรื่องตามพวงมาลัยภายในโซนกลางนะครับสภาพสวยดูดีพวงมาลัยยังสภาพใหม่นะครับตัวนี้มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับเลขไมล์คันนี้เลขไมล์ กุญแจใช้ได้ทั้งสองเลย นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 280,000 โลไมล์อยู่ที่ 280,000 โลคันนี้ไมล์แท้ลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดนะครับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับแล้วก็จะดูรายละเอียดได้ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องเลขไมล์เป็นประมาณนี้นะครับ 280,000 โลนะครับ ถัดมาที่ตัวเบาะครับเบาะฝั่งทางคนขับนะครับตัวนี้เบาะสภาพสวยนะครับเบาะตรงนี้มีการทำมาให้ใหม่เป็นบางชิ้นนะครับเนื่องจากว่าอันเดิมเนี่ยเบาะ อาจจะมีการใช้งานมานะครับก็แก้ไขรายละเอียดต่างๆให้นะครับตรงนี้ยังเป็นบริเวณโซนหนังแท้อยู่นะครับอันไหนไม่ดีทางเราก็จัดการให้นะครับประมาณนี้นะครับ เรื่องตามความเดิมครับเสาฝั่งนี้ทางนี้เดิมหมดเลยนะครับ ยางอะไหล่นะครับตัวนี้จะเป็นไม่ใช่ครับ สติกเกอร์บอกเติมลมยางว่าขนาดเท่าไหร่เนี่ยบรรทุกเนี่ยควรเติมเท่าไหร่อันนี้มีบอกให้นะครับอย่างนี้ครับ นะครับควรเติมนะครับ2 1 5 6 5 16ควรเติมอยู่ประมาณ38นะครับจริงๆ3กลางๆเนี่ยถือว่าโอเคนะครับถ้าบรรทุกหน่อยเขาก็จะเติมให้ประมาณ3ปลายๆถึง4ต้นๆนะครับแล้วแต่ว่าท่านเนี่ยบรรทุกได้กี่ตันหรืออะไรยังไงก็จะมีบอกตรงนี้ให้อันนี้เป็นสติกเกอร์ของตัวเดิมจากติดรถเลยนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ครบน็อตไม่มีขยับพวกนี้น็อตเดิมจากโรงงานนะครับเป็นประมาณนี้ครับในเรื่องของบริเวณมุมมองฝั่งทางคนขับนะครับรถติดฟิล์มที่เรียบร้อยชี้แจงให้อีกครั้งครับ ฟิล์มเนี่ยผมติดไปหมดไปประมาณ 3,000 กว่า นะครับ ฟิล์มเกรดดีเลยนะครับ 3,000 กว่านะครับ มาดูที่แผงประตูฝั่งทางตอนที่2กันครับนี่เข้ามาด้านในครับแผงประตูสภาพสวยสติ๊กเกอร์การล็อกเด็กก็อยู่ครบเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ปกติบริเวณชายหลังตรงนี้สภาพสวยนะครับ นี่ครับเบาะดูดีตรงนี้อาจจะมีการแตกลายงานแต่ได้หนังแท้นะครับมันไม่มีขาดผมเลยขอไม่ทำขอให้เป็นหนังแท้แบบนี้แล้วก็แล้วกันนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ ราคาสมเหตุผลครับ 269,000 บาท ซึ่งเงินสดต่อรองได้จัดไฟแนนซ์นะครับจะได้เหมือนกันค่าประกันค่าจัดไฟแนนซ์ค่าเซ็นเอกสารถึงบ้านคุณผู้ชมเนี่ยผมจัดการทุกอย่างนะครับลูกค้าไม่มีเสียอะไรเพิ่มเติมนอกจากว่าลูกค้าอยากดาวน์รถก็ใช้เงินดาวน์ในการออกรถนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับนะครับ ติดแบ็คลิสต์ออกได้หรือเปล่าหลายท่านถามมาติดแบ็คลิสต์สามารถออกได้นะครับติดแบ็คลิสต์สามารถออกได้แต่ต้องมีหนึ่งกรณีคือท่านต้องใช้เงินดาวน์นะครับมากกว่าลูกค้าที่เครดิตปกติหรือเครดิตดีนะครับ นะครับ ออกได้ทุกแบบครับนะครับ ขอให้คนที่ว่าติดแบ็คลิสต์เนี่ยมีเงินดาวน์นะครับ เกเอกสารต่างๆนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสีนะครับสีขาวนะครับที่ติดมาจากออกรถใหม่ป้ายแดงเลยอันนี้เป็นใบพรบนะครับ เล่มเอกสารต่างๆนะครับ รถปี 10นะครับปี 10 แท้เครื่อง 3,000 สีขาวโตโยต้าให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวจะติดส่วนบุคคลนะครับขอให้ add ไลน์ผมมาแล้วจะส่งข้อมูลให้นะครับ รีโมทอันนี้นะครับของ JVC ตรงรุ่นนะครับก็จะเก็บไว้ให้ในนี้นะครับจริงๆก็สัมผัสได้เลยไม่ต้องกดรีโมทก็ได้นะครับ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยบลูทูธกันครับบลูทูธง่ายดีนะครับ ก็จะให้เก็บไว้ในเก๊ะนี่แหละครับนะครับนี่คือมุมมองฝั่งทางผู้โดยสารครับเป็นประมาณนี้นะครับของตอนคู่หน้าเดี๋ยวมาดูคู่สุดท้ายครับบานนี้บานสุดท้ายและสวยเหมือนเพื่อนครับนะครับสภาพดูดีเลยนะครับไม่มีแตกช้ำรุดร้าวใดๆนะครับ ร้านผมนะครับอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่อำเภอเมืองตำบลท่าพระอยู่บ้านหนองบัวดีหมีครับ จุดเอกลักษณ์ที่สำคัญเลยนะครับก็จะเห็นมีรถจอดอยู่ราวๆประมาณ 3-4 คันนะครับด้านหน้าก็จะจอดเรียงแถวเลยอยู่ตรงสะพานลอยคนข้ามนะครับติดถนนมิตรภาพนะครับฝั่งทางที่รถกำลังอยู่ฝั่งผมเนี่ยมุ่งหน้าไปที่จังหวัดขอนแก่นครับเข้าไปในตัวเมืองถ้าฝั่งตรงข้ามท่านก็จะเข้าไปทางโคราชหรือว่าบ้านไผ่นะครับ นี่นะครับอยู่ติดถนนมิตรภาพท่านก็จะเห็นสะพานลอยแล้วก็เห็นรถจอดอยู่ประมาณ 3-4 คันเรียงแถวเลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมภายในห้องเครื่องกันครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเครื่องโตโยต้าคันนี้นะครับ วันนี้มาถ่ายให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวขอค้ำฝากระโปรงสักครู่ครับก็จะให้ดูหลังคาของตัวรถนะครับ หลังคาสวยไม่ผุนะครับสภาพดูดีนะครับสีสันเต็มร้อยครับ เดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องกันครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเครื่องโตโยต้าคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูโคมเดิมกันก่อนไหมครับนะครับโคมเดิมกันก่อน สิ่งที่จะดูง่ายขึ้นก็คือน็อตยึดฝากระโปรงไม่มีขยับเลยน็อตยึดฐานในของฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับขอบเส้นสายเดิมหมดแผงกันความร้อนติดให้อยู่ครบนะครับรถตัวนี้ก็จะดูง่ายนะครับสติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศนะครับปกติผมก็จะคัดเกรดที่ว่าน็อตไม่ขยับมาเพราะว่าเวลารายงานคุณลูกค้านะครับคุณผู้ชมเนี่ยจะได้อธิบายได้ง่ายนะครับ แต่บางทีว่ารถที่น็อตขยับมาเนี่ยเคยรีวิวไหมผมเคยนะครับแต่ก็บอกวิธีการแนะนำนะครับแนะนำวิธีการดูว่าน็อตขยับมาเนี่ยเขาขยับมาเพื่ออะไรนะครับก็จะมีวิธีบอกนะครับน็อตยึดฐานหลักของฝากระโปรงไม่มีขยับเลยขอบเส้นสายเขาโค้งนะครับเดี๋ยวตัวนี้มุมบนเสร็จแล้วครับมาดูมุมชายล่างครับ ตามขอบครับน็อตไม่มีขยับขอบโครงสร้างเดิมหมดนะครับ ขอบโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ ตัว R เห็นชัดเจนท่านใดที่หารถเดิมๆลูกค้าท่านไหนนะครับหารถเดิมๆอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับหมายเลขคันหน้าเห็นชัดเจนนะครับ แบตเตอรี่ผมเบิกใหม่เด้อ 3,000 3,400ประมาณนี้ไม่เกินนี้ 3,400 บาทแบตเตอรี่เบิกใหม่ให้เลยนะครับ ปี 2010 เครื่อง 3,000 เพจของ Toyota อยู่ตรงนี้ข้างๆก็จะมีสติ๊กเกอร์มก.นะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับนี่คือความเดิมของตัวรถนะครับรายละเอียดเป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0 นะครับเป็นรุ่นตัว G เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทแล้วก็ให้ฟังเสียงเครื่องกันด้วยนะครับ ตามซีลหน้าครับปั๊มระบบปั๊มน้ำนะครับไม่มีรั่วซึมใดๆระบบคอมแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ มาลองขับได้ครับรถอยู่จังหวัดขอนแก่นใครสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนที่ผมขึ้นให้วิดีโอรีวิวเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูที่หน้าจอนะครับเป็นประมาณนี้นะครับระบบ ABS มีมาให้นะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับรถไม่ได้ลุยหนักครับดูตามตัวแผงนะครับตัวกันไว้นะครับห้องเครื่องแล้วอู่เข้าไปเนี่ยนะครับก็จะมีแผงตรงนี้รถก็จะดูดีหน่อยนะครับ สภาพยังโอเคนะครับแม้ไมล์วิ่งจะอยู่ที่ 280,000 แต่ว่าลูกค้ารักษาได้โอเคมากเลยนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับลูกค้าดูขี่รถไปเนี่ยก็เช็คแค่ น้ำมันเบรกไม่ขาดน้ำมันเบรกเนี่ยก็เช็คคร่าวๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าดูง่ายนะครับมีแค่หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำนะครับก็เช็คหม้อน้ำอยู่เกณฑ์ปกติและหม้อน้ำไม่ขาดเช็คเกณฑ์วัดน้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับ ก็เท่านี้ก็ผมก็กล้ารับประกันให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ซื้อจากร้านเราไปนะครับ ทุกคันเลยนะครับ ตั้งแต่รถปี 2000 2006 ขึ้น รับประกันให้ 3 เดือน เลขไมล์ผมไม่จำกัดลูกค้าขี่ไปไหนก็ได้ แต่ขอให้เช็คน้ำมันเครื่องกับหม้อน้ำไม่ขาด ผมยินดีรับประกันให้แน่นอนครับ นะครับ นี่ครับ อ่ะสตาร์ทแล้วก็เดี๋ยวจะมาฟังเสียงเครื่องกันครับ สตาร์ทติดแล้วครับ มาฟังเสียงเครื่องครับ ดูแส้วัดน้ำมันเครื่องครับ ระบบทำงานปกติเลยนะครับ อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้ฝากกันด้วยครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo 3.0 VN Turbo เกียร์ออโต้ปี 2010 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 269,000 บาท ท่านใดซื้อเงินสดมีส่วนลดให้ได้จากไฟแนนซ์มีโปรโมชั่นให้ค่าใช้จ่ายฟรีทุกกรณีนะครับ โอเคเป็นประมาณนี้ครับ ผมฝากกันด้วยสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยสำหรับวันนี้ครับ ผมในขอนแก่นต้องขอตัวลาคุณผู้ชมมาที่นี่กันด้วยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ